ไม่ต้องทักต้องทายกันหรอก
เร็วเกินเร็วเกิน เร็ว ตั้งหลักไม่ทัน
เจอของจริงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
อ้วกเลย
อ้าว
อย่ามาเชื่อไม่ออกเราเชื่อเราไปชมาเราขอเสียว
เกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชม
ใช่ไหม
พี่ครับพี่มาด้วยกัน ปากไม่เน็บในตรงกระเป๋าแก
ตรงนี้
ตรงกระเป๋า
9ครับ9แล้วก็ตรงนู้น5ตรงนู้น5ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับ
ปากคอตรงนี้16 ดอกค่ะ ตรงนั้น5 ดอก
ของแม่ของแม่
มาจากที่ไหนนะครับพี่
ตราดค่ะ
ตราด
ที่ตราด
ตราด
จังหวัดตราด
จังหวัด
เป็นยังไงครับเมื่อสักครู่มีความรู้สึกเป็นยังไง
แบบว่าเหมือนท่านมาทัก มาทักทายจ้ะ
อ๋อ มันจะอ้วกมันจามอย่างนั้นเลย ครับ
เดี๋ยวไปไหว้ข้างล่างก่อน
แล้วอันนี้กี่ดอกเนี่ย
อันนี้เราไม่ทันแล้วเนาะพี่อ๋อเนาะเรามาไม่ทันเนาะตอนแรกเนาะตอนเข้าที่แรก
16 ดอกก็ตรงนี้9ตรงนู้น
ปักตรงนั้นก่อน5 ดอก
ก็เป็นความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ
เอะตรงนี้กี่ดอกเนี่ย
ยายเขาบอกว่า ตากับยายมาทักแล้วนะครับ
อันนู้น5 ดอกปักตรงนี้ก่อนใช่ไหม
คุณยายเป็นครั้งแรกที่คุณยายมา
อ๋อปักตรงนี้ก่อนใช่ไหม
มาแล้วก็มา ถือว่า
ทักทายกันเลย
สัมผัสกับคุณตาได้เนาะ
ใช่ครับ
สัมผัสได้เลยถึงกับอ้วกเลย
เอาที่ไหน เนี่ยตัวเองไปจุดไหนเราทิ้งจุดไหนอ่ะ
เจอแบบสื่อกับวิญญาณได้จะ
อืมใช่ครับ
โอ้โอ้โอ้
จะอ้วกเหมือนคนดังคนหนึ่งอ๋อใช่ครับใช่ครับใช่
ใส่กระเป๋าไว้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมารับชมด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับยายเดินทางมาไกลนะครับ มาเป็นครั้งแรกด้วย ตอนนี้นะครับผมก็ ทำการจุดธูปบอกกล่าวแล้ว แต่เพิ่งมาถึงก็ทักทายกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ป้าชื่ออะไรนะ
อ้อยค่ะ
ป้าอ้อย
ป้าอ้อย
สื่อได้
ป้าอ้อยจากจังหวัดตราด โอเค
ขนหัวลุกหมดแล้ว
ขนหัวลุกเลยครับ
เป็นครั้งแรกที่แกเดินทางมาถึง
รู้อยู่นานแล้วแต่ไม่เคยได้มา
อ๋อ
กลับมาทำธุระที่บ้าน
อ๋อ
จุดไม่ติด
จุดไม่ติดเลยนะครับ
มือมันสั่นนะ
เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวก็ติดแล้ว
ไหนครับ
มือมันสั่น
อ๋อมือสั่นแล้วครับท่านผู้ชมครับ
จุดที่จุดไม่ได้เลย
วันนี้มาหาตากับยายนี้เราจะมาขอโชคขอลาภด้วยใช่ไหมครับ
ไม่กับแบบว่าลูกสาวเขาบอกว่าจะมาขอ
อ๋ออยากมา อ๋อ
ตายายเขาเห็นนะเขาก็รู้
อืม
ว่าวิ่งผ่านไปนู่นแล้วเขาก็เลย
แสดงว่า
ก่อนนั้นโดน605เต็ม
กลับมา ลูกสาวเขาโดนแต่ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเขาก็ฉันไม่เคยเล่นอย่างนี้เขา
ครับผม
ที่ลูกสาว
แสดงว่าแม่มีองค์หรือว่ามีเซนส์อะไรใช่ไหมครับ ไม่ผมเห็นอาการของแม่แล้วเมื่อกี้น่าจะใช่
มัน <laughs> บอกไม่ถูก
เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับเนาะ
จ้า
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ใช่
ใช่ครับ
รู้สึกมันสัมผัสวิญญาณได้
อืมใช่ครับ
คุณยายว่าอะไรนะเมื่อสักครู่ว่า
นะ
อืม
มาทัก
มาทักทาย
มาทักทาย
อ่า
เป็นรู้ไหมครับว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
นะเป็นทั้งผู้หญิงผู้ชาย
โอ้มาทักสามเลย
มา
ทั้งสามตาจันตาเซยายมี
ใช่ อ่ามาทักทายทั้งสององค์เลยอะตายาย
อ๋อ
เออพอเห็นเราบอกไม่ถูกว่าเป็นอะไร
มารอรุ้นตัวเลขกันเลยดีกว่านะ
ใช่
ครับผมครับ
มีแน่วันนี้
อืม แบบเหมือนว่า
ขอรางวัลใหญ่
ไม่เคยเห็นไง
อืม
ท่านไม่เคยเห็นฉันผ่านมาที่นี่ไง
อ๋อ
พอดีผ่านมาลูกสาวก็ว่าแม่นู่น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 
รอบก่อนที่แล้วมาแต่ว่า
ฉันไม่รู้ไง
บ้านทางนี้
อืม
ไม่ได้ผ่านมา
ครับ
พอดีผ่านมาทางนี้ก็เลยจะแวะ ลูกสาวเขาจะแวะเขาว่าไอ้ฉันน่ะไม่รู้เรื่องเขาหรอกเออไม่เคยรู้เรื่องเขาหรอกเรื่องนี้อ่ะ
ครับก็ไม่เป็นไรก็ยังไงก็
จ้า
FC นะครับที่ติดตามช่องนะครับก็รอลุ้นโชคกับคุณแม่อะไรนะ
อ๋อ อ้อย
แม่อ้อยแม่อ้อยจากจังหวัดตราดนะครับท่านผู้ชมครับ
จ้า จ้า
เป็นครั้งแรกส่วนมากมาครั้ง
เป็นครั้งแรกครั้งแรกเลยวันเนี้ย เป็นที่มาเป็นครั้งแรก
ครับผม
นะ ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
ท่านมาทักไหนไหนของแม่
ยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องบอส
อ่ะ
โลด
อย่างนี้ฉันไม่เป็นหรอกนะ
รอ
เออติดหรือเปล่าลูก
ผมรอธูปหรือว่ารอตัวเลขจากป้าอ้อยนะครับ หรือว่าแม่อ้อยนะครับ จากจังหวัดตราดนะครับ ว่าจะมาขอเลขตัวไหนได้อะไรนะครับ ผมก็ 60งวดนั้นก็มาเต็มๆนะครับ ผมเป็นลูกสาวของ
ลูกสาวเขาถูกฉันไม่รู้หรอก
เรียกคุณแม่ดีกว่านะครับ
จ้าจ้าจ้า
แม่อ้อยนะครับผม
จ้า
ครับ เพิ่งมาครั้งแรกนะแม่ก็ตื่นเต้นนะแม่เนาะ
จ้าครั้งแรกเลยมาเจอเลย
มาเราก็เจอเลยใช่ไหมครับของจริงนะครับแม่
ใช่ ฮะ
ตากับยายของจริงมากนะ
ใช่
แกสกิลแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยว ดูด้วยกันนะครับ เดี๋ยวแม่อ้อยจะไป บอกกล่าวนะครับศาลเจ้าที่ศาลเจ้าที่ที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของศาลหลักกิโลนะครับ
กี่อะไร
เพราะว่าต้องมาบอกกล่าวตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ห้าดอกใช่ไหม เอ้าไม่มีน้ำส้มให้ยายมั่งเลยเหรอ
ห้า น้ำส้มนะครับ
น้ำส้มให้ยายขวดหนึ่งได้ไหม
ป้า น้ำส้มหน่อยน้ำส้มมาให้ตากับยายมาให้
น้ำส้มน้ำส้มหนูเอาตังไป
น้ำส้ม
เอาตังไปเอาตังไป
ได้ครับ เอา
ขวดกี่บาท ไม่
เป็นน้ำแดงนั่นแหละ
อะ
เป็นน้ำแดง
เป็นน้ำแดงเห็นเขามีน้ำส้มล่ะขวดกี่บาทแล้วลูก
น้ำส้มส้มก็ได้แดงก็ได้ใช่ไหมพี่อ๋อ
เอาน้ำแดงก็ได้ไม่เป็นไร
เป็นน้ำแดง ครับตรงนี้เราจะจุดธูป5 ดอก่
ยายเขาชื ออะไรอ่ะ
ปู่ศรีสุนทรครับตรงนี้ครับกับแม่บัวลอย กับพี่กาญจนาครับ3คน
อ๋อ อ๋อ ให้เขาเปิดมาด้วยเอาหลอดมาด้วยลูกเอา หลอดใส่มาด้วย
วันนี้หวังว่านะครับผมคุณแม่อ้อยจะได้โชคนะครับรางวัลใหญ่ด้วยนะครับวันนี้เรารอลุ้นด้วยกันนะครับเพราะว่ามาครั้งแรกส่วนมากจะมักเฮงนะครับผมที่ศาลหลักกิโลนะครับศาลตายาย หลักกิโลเฮี้ยนที่มีชื่อเสียง โด่งดังกันทั่วประเทศนะครับผมที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ชมครับ
เอาตั้งเลยลูกเอาตั้งเลย
ตอนนี้แม่ถวายน้ำแดงแล้วนะครับ
ถวาย น้ำแดงนะ ตากับยายลูกมาตั้งแต่ไกลขอให้มีโชคมีลาภนะ
นี่นะครับแม่ครับนี่ชื่อ
โอ้ฉันอ่านไม่เป็นค่ะ
อ๋อครับ
ฉันอ่านไม่เป็น
ปู่ศรีสุนทรครับปู่ศรีสุนทรแม่บัวลอย
ปู่ศรีสุนทร แม่บัวลอย
ครับแล้วก็พี่กาญจนาครับ
พี่กาญจนา
ใช่ครับ
ขอให้มีโชคมีลาภนะ
ครับผม
มาจากทางไกลมาจากจังหวัดตราดด้วย
เดินทางมาไกลด้วยสาธุนะครับ
จังหวัดตราด
ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ
ขอมีโชคมีลาภนะไอ้เฮงๆแล้วจะได้มา
ใช่จะได้ไหว้อ๋อ
ไหว้อีก
จัดเลยครับจัดเลยครับแม่
อ่านว่ายังไงว่ายังไง โอ้ย เอาก่อน
หลังจากที่บอกกล่าวนะครับศาลเจ้าที่เสร็จแล้วครับผมแม่อ้อยนะครับ
นั่งก่อน อ๋อเขามีจับอันนี้ใช่ไหม
ก็เดินทางมาที่หน้าหลักกิโลเลยนะครับเพื่อจะบอกกล่าว
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอสนะฮะโลมหะกิโลหิสิบโลสิมะชนะโลมหะสิกิริหัวเสียแล้วชนะโอกลิเชียวแล้วกิเสียอ๋อเกี่ยวไปชิมเลยโอกลิเชียวแล้วไปชมาโลโกเสียว
นะครับ ท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชม เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เอาแล้วครับ คุณแม่มาครั้งแรกเจอแล้วครับ ตอนนี้คุณแม่ร้องไห้อย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่นะครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ
ตาตามาทำไมอ่ะ
เอาแล้วครับ ขนลุกแล้วครับ
มาดึงหนูทำไม
อะไรจ้าตา ตาดักได้ยังจ้าตา
ตาหนูไม่รู้
ตาอยากได้ยัง
หนูเป็นผ่านมาครั้งแรกนะตา
ตาอยาก
มาทักหนูทำไม
โอ้ ตาอยากได้กินอยากได้อยากกับเจ้าแหละ
ถ้าอยากให้หนูมาไหว้ก็ต้องให้ถูกหวยเยอะๆนะตา ให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้มาทำให้ยาตากับยาย
ตาอยากได้อะไร
ก็หนูไม่รู้ว่าตาอยู่ตรงนี้ หนูไม่เคยผ่านมาเป็นครั้งแรกนะตา
ท่านผู้ชมครับ มีเสียงการ้อง ผู้ชมครับตอนนี้พี่อ๋อ มีกามาด้วย ตอนนี้มีกามาด้วยนะ
หนูอยากได้นับธูปดูเลยลูกเอานับธูปไป เอาไปเลยลูกเอาไป
ให้แล้วครับให้แล้วให้ลูกสาว เอาเลยครับนำไป
4 5 6 7 7 8 9 10 11 12 โอ้ยเดี๋ยวเอานะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
25
25ครับธูป25 ดอกนะครับ25
25นะครับท่านผู้ชมครับ ชัดเจนนะครับ บอกแล้วนะครับว่าเลขอยู่ในธูปนะครับผมจำนวนของธูปกี่ดอกนะครับผมสรุปแล้วเป็น25ดอก แสดงว่า2552นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ ลองดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับแม่เดินทางมาจากจังหวัดตราดนะครับมาครั้งแรกนะครับ เพื่อจะมาขอโชคขอลาภจากตอนที่ร่างทรงเข้าบอกว่า ให้ถูกรางวัลขอเป็นรางวัลใหญ่เลย ใช่ไหมพี่อ๋อเนาะ เมื่อกี้ครับผมขอเป็นรางวัลใหญ่เลยพอดีแกบอกว่าเลขจำนวนของธูปนะครับผมท่านผู้ชมครับ25
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยมากเลย
โอ้ยปวดหัวเลย
เลขที่
โอ้ย
26 25 ดอกนะคะ
ไม่รู้
25ดอกครับผมเป็นธูป
เหนื่อยเลย
25ดอกนะครับ
บอกให้ดูที่เลขธูป
ฮะ
ก็นับออกมาได้25ครับ
25ได้25ดอกครับ
นับธูปได้25 ดอกค่ะ
25
25ดอกต้องให้ลูกเขานั่นฉันจำไม่ได้อ่ะ
ขอแม่จับลูก ปิงปองสักสามลูกได้ไหมแม่
ได้
ขอเป็นรางวัล3ตัวนะพี่อ๋อเนาะ โอเคครับผม
คู่ได้2ตัว
เมื่อกี้ได้2ตัวนะครับ
เอากี่อันนี้
เอา3อันเอาทีละลูกครับแม่
เอาทีละลูกใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ลูกแรกเป็นเลข5นะครับ
5ค่ะมาแล้ว
5นะครับผม
5โอเค
5ครับ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายนะ
ลูกที่2
เลขอะไรนี่พี่อ๋อ
6ค่ะ
6
5 6ครับผม
ค่ะ
โอเคครับ
4 5 6เลย
โอ้ลูกที่3
4ครับ
เอาเรียงเลยค่ะ
4ครับผม
4
5 6 4นะครับถ้าเรียงตามครั้งนะครับ
564
เลขสามตัว 564
ค่ะ ได้สามตัว
อ่ะ โอเคครับผมท่านผู้ชมครับ
ขอให้โชคมันมาทุก
เดี๋ยวมาดูตัวเลขไข่ให้โชคนะครับผม ของคุณแม่อ้อยนะครับ ที่ขอเป็นเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 งวดนี้นะครับผม 564 นะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับผมก็คือ
ท่านผู้ชมนะคะ
ตัวเลขนะครับ
แม่อ้อยจับได้นะคะ ลูกปิงปอง 564 นะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ
นะ ตาจะได้ลูกเดินทางไปขอให้ปลอดภัยนะ ขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆ เดี๋ยวจะกลับมาไหว้ตากับยายนะ ให้ลูกหลานเขาถูกกันทุกคนทุกคนนะ
ครับผม โอ้ อ้าว มีเสียงการ้อง
ทำไมเล่า ได้รับส่วนบุญด้วยนะ
ยาย
มาบอกให้รู้ใช่ไหม
มาบอกแล้ว กามาบอกนะครับ ตอนนี้ครับ
สาธุ
เลขที่
โอ้ย เอ้า อะไรมาใส่ไว้อาจารย์เนี่ย
ไม่ค่ะ ไม่
ไม่
ท่านผู้ชมครับ ตอนที่ขณะที่กำลังขอโชคขอลาภอยู่นะครับ ก็มีเสียงกามาร้องนะครับ อยู่ข้างๆศาลหลักกิโลเลยนะครับ จนแม่อ้อยท้วงเลยครับ บอกว่ามาขอโชคขอลาภยังไงก็ให้โชคนะครับ นี่คือกานะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อนะครับผม ท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ช่องบ่อสักคักอโรด Channel ถือโอกาสเป็นสื่อกลางนะครับ ในการเผยแพร่นะครับ
โอ้ย ตากับยาย หล่อแต๊ๆ เลยเนาะ โอ้ย งามแต๊ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเยอะๆ รางวัลใหญ่ๆ นะ ตากับยาย แล้วเดี๋ยวลูกหลานมาทำให้ศาลใหญ่กว่านี้ ต้องให้รางวัลที่ 1 นะ
เอ้า รางวัลที่ 1
ถ้าไม่ได้รางวัลที่ 1 ก็ทำไม่ได้ ก็ต้องจ้างเขาทุกอย่างนะ ตายาย
ครับ
นะ ยิ้มให้ละ
อ๋อ ยิ้มเลย อ๋อ แสดงว่าถูกใจ
ยิ้มแล้ว
ถูกใจนะครับผม
ให้เลย
ศาลเก่า
นี่เป็นศาลหลังเก่าครับผม แม่
ตาหงกับตาจัน
ดูเอานะ ตรงไหม
เนี่ย เนาะ
ตรงไหม
โอ้
อ้าว
เอานะ ตรงเลขที่เลยค่ะ ศาลเก่า
25
ศาลเก่านี่ใช่ไหม
25 ดอกเมื่อกี้นี่
25
25 ดอกเมื่อกี้ ตรงกับบ้านเลขที่ของตาเซยายมี
ปู่ตาออก
เออ
ว่ายังไงล่ะ
ครับผม
ศาลปู่ตา
ตรงบ้านเลขที่เลยครับผมเลขธูป
โอ้ฉันมาหัวฉัน
อุ๊ย
โอ้โห
ขับแล้วขับเลยแล้วตอนนั้นก็บอก บ้านเลข
อ๋อ
53ก็บอก
อ๋อนี่53ใช่ไหม
ค่ะตอนนั้นออก53
อันนี้บ้านเลขที่บ้านตาจันนะครับ
อ๋อบ้านตาจันใช่ไหม
หลังเก่าแล้ว
อ๋อหลังเก่าใช่ไหมถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะให้ใหญ่กว่านี้ถ้าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ให้นะ
อ๋อ
ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งต้องจ้างเขามาทำอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะดึงลอตเตอรี่สักใบ
ครับผมเดี๋ยวไปดูลุ้นลอตเตอรี่นะครับด้วยกันนะครับผมท่านผู้ชมครับกับแม่อ้อยนะครับผมแม่อ้อยจากจังหวัดตราดนะครับ
จังหวัดตราดนะคะ
ตอนนี้พี่เป็นลูกสาวของแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
งวดอะไรนะที่ได้งวด60อะไรตอนนั้น
60ก่อนสองงวดก่อน
ได้เยอะไหมครับพี่
100 คูณ 100
ไอ้เหี้ยไม่ธรรมดาเนี่ย
พี่
คนมีโชค
สาวซื้อ
อ๋อ
แต่หนูว่าถูกทุกงวดงวดที่แล้วหนูก็โดน
อ๋องวดนี้ต้องเอารางวัลที่หนึ่งเลย
งวดก่อนแฟน
รางวัลใหญ่เลย
53
อ๋อ
ดวงดีเนาะ
อ๋อแฟนพี่คนนี้ใช่ไหมครับ
เคยถูกสามตัวตรง652ตั้งแต่เดือนมีนา
ดูหยิบที่หยิบที่
อ๋อหยิบ
มีเลขอะไร
นี่นะครับ
เอาไปลูก
เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขนะครับดูตัวเลขนะครับ ดูตัวเลขครับดูตัวเลข
ดูตัวเลขเอาไปลูก
ตัวไหนบ้างคะโทษเด้อ
25นะครับ เลขของคุณแม่
ตัวเองหยิบไป
25
25ดูให้ตัวแม่ดูให้แม่หน่อยเด้อ
หยิบแล้วแม่ด้วยสี่ใบก็หยิบ
นี่25ก็มีนะครับไม่ได้สะดวกนะครับจานหนวดมีไหมครับ25
มี625ครับ
625ครับ คนเฮงนะครับ ผมคนเฮงนะครับ ถูกทุกงวดเลยนะครับ ผมเป็นลูกสาวของแม่อ้อยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ คนที่ถูกหวยทุกรอบนี่ครับไม่ธรรมดานะครับ
แม่จับอะไรอ่ะแม่จำไม่ได้นะ
ผมก็เลยผมมีเดี๋ยววะให้ลูกชายพึ่งบารมีนะเด้อลูกชายผมเดี๋ยวผมมา
ตอนนี้อาจารย์หนวดเข้าพรรษานะครับ
มีไหม564
564มีไหมครับ
มีครับ564
นี่ครับผม564มีครับตรงนี้นะก็มีนะครับ
มีใบเดียวนี่ครับมีอีกครับนี่564
ไปเนี่ย
ห้าใบ
นี่ชุดใหญ่เลยครับ
มัน
ชุดใหญ่
มีใบเดียวไหม
นี่เนี่ยเอาไปเลยเอาไปเลยเออชุดเท่าไหร่
700ครับ
700เลย
ครับซอยผมเลยครับเปิดเพลงกำลังมาหอด
ขอใบหนึ่งได้ไหม
มันเขาเรียกชุดครับเรียกเข้าชุด
ไปเอาไป
เอาเลยเอาเลย
เอาไปแล้วเดี๋ยวไปแบ่ง
ครับ
อ๋อ
แบ่งกัน
เอาไปจาก545
อาจารย์หนวดทำไมอาจารย์หนวดมันเนาะครับเนาะอาจารย์
บัวครับผมมันซื้อ18
หมอมันมากันไหม
ฮะ
มันเนาะ
มาแล้วครับ เออผมตาไว้ให้เรื่องไว้เลย
เออไปเที่ยวเลย
โอ้ยอาจารย์เลยจะเป็นเสียดายได้18
เออเออ เอาไหมเอาไหมแก่มือไหมออกพรรษาอาจารย์หนวดเตรียมตัวหลด
เสียดาย
อันนี้จ่ายนะแม่จ่ายนะ
นี่แล้วเจ๊ตัวนี้ด้วย 25
คือตัวเห็นเนาะ
ตอนนี้
โอ้เห็นประกันหาประกันติด
ตอนนี้เราจัดทั้งหมดเลยนะ ถ้ามีเลขของคุณแม่แม่อ้อยนะครับผมตอนนี้นะครับ
เขาจะเอา25
ไม่น่ะที่ถือที่มืออะ
อันนี้ของแม่แม่เอา
ไม่เอานี่เหรอ
ใช่ แต่อันนี้เขาดึงเข้ามาเมื่อกี้เขาเอาอันนี้กับ25
อันนี้825
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าแม่อ้อยพร้อมลูกสาวนะครับจะได้กี่ใบนะครับผมจะเลือกทั้งหมดกี่ใบนะครับ เพราะว่าดูแล้วไม่ธรรมดานะครับสำหรับแม่อ้อยนะครับ ส่วนลูกสาวก็ถูกรางวัลทุกงวด
ไปเลย
อันนี้700ใช่ไหมคะ
มาเลย700
900อันเดี๋ยวใส่อันนี้ก็200
อันนี้แม่จ่ายแล้วไม่เหรอ
ไม่ไม่ของเขาอยู่นี่เขานี่200จ่ายกับ
โอเคครับโอ้ได้ทั้งหมดกี่ใบครับพี่
สอง
เจ็ด
แม่ได้ อันนี้5ใบ
ห้าใบเป็นเจ็ดใบ
โอ้แม่อ้อยจังหวัดตราด
แต่ผม
อันนี้ของป้าเนาะ2ใบ
โอเคครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับ ว่าแม่อ้อยได้ตัวไหนบ้างนะครับ ผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอให้เป็น
ไปสามต้นเนี่ย
ดูฉลากดูสลากกินแบ่งก่อนนะครับ
จะได้เลือกเอาเลย
ทูบยังไม่หมดเลย
อ่ะเดี๋ยวขอรบกวนขอลอตเตอรี่ให้แม่ถ่ายรูปหน่อย
ได้
เอาแม่ถือลอตเตอรี่แล้วก็หันหน้ามาหาผมให้หน่อยครับแม่โอเคนะครับหันหน้ามาทางนี้นะครับแม่นี่ครับผมคุณแม่จัดให้เลยนะครับ ผม5ใบนะครับผมที่แผงลอตเตอรี่หน้าศาลหลักกิโลเลยนะครับ ได้เป็นตัวเลข 064564นะครับผมเป็นตัวเลขที่สวยงามนะครับผมที่คุณแม่ชอบนะครับ ที่คุณแม่จับปิงปองได้นะครับผมคุณผู้ชมครับ แล้วก็เลขลูกที่แม่สั่งจองก็คือ 25 นะครับ ผมเลขจำนวนธูปนะครับ ครับผมขอให้แม่มีโชคมีลาภเฮงๆมันๆนะครับ ที่ศาลตายายมาครั้งแรกขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ผมขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับ
เนี่ยถ้าถูกรางวัลใหญ่เดี๋ยวจะทำให้ใหญ่กว่านี้อีก
ทำให้ใหญ่กว่านี้เลยใช่ไหมครับ
จ้า จะมาสร้างให้ใหญ่ให้เต็มนี่เลย
ครับผม
เดี๋ยวมีไอ้นี่ให้เสร็จ
ครับผม
เรียบร้อยมีเสาหลักให้เสร็จ
มีอะไรให้อย่างดีเลย
ทำให้อย่างดี ถ้าถูกหมดนี่ห้าใบนะรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ใช่ครับผมโอ้โหขนลุกเลยครับท่านผู้ชมครับ
มาทำให้เลยอยู่จังหวัดตราด
อืม
ให้สร้างสถานที่ใหญ่กว่านี้
ครับผม
มีบายศรีให้เสร็จจ้างคนมาเสร็จมีระนาดมีอะไรครบ
ครับผม
ต้องให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะถ้าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ให้นะ
อืม ครับผมโอเคต้องถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบนี้เนาะ
ให้ถูกนี่ห้าใบ จ้า
ครับผมครับขอให้มีโชคมีลาภครับผมคุณแม่ครับ
จ้า จ้าจ้า
ครับผมครับ
ตาอย่าให้ลูกหลานกลับบ้านกันขอให้มีโชคมีลาภนะ ตากับยาย ถ้าถูกห้าใบรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
อ้อยจะมาทำบุญให้ตายายเต็มที่เลย
อืม
ทั้งมีอิเกให้ด้วยนะ
อ๋อลิเกด้วย
ใช่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบใช่ไหม
ครับ
อ่า
ห้าใบสาธุครับผม
ไปให้ถูกนะ ตายาย ลูกหลานมาไกล
ครับ
จะได้มาทำให้ตากับยายไม่เคยผ่านทางนี้เลย ตากับยายมาทักหนูอ่ะ
ครับผม ครับ
ลูกหลานเดินทางปลอดภัยนะ ตากับยาย
ครับผมครับ สาธุครับผมท่านผู้ชม FC ครับผมที่ติดตามช่องบ่อสักข้าวโลดครับวันนี้เรามาลุ้นหวยกับคุณแม่อ้อยนะครับผม
ไปแล้วนะตา
ขอบคุณนะครับผม
ไปแล้วนะตาส่งถึงบ้านนะ
ครับผมครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับผมทุกท่านเดินทางปลอดภัยครับฝากช่องบ่อสักคักอรรถด้วยเด้อครับช่อง
จ้าจ้า จ้าจ้า
YouTube นะครับบ่อสักคักอรรถนะครับ
ด้วยนะคะทุกคนค่ะ มีจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัยขอบคุณมากค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับผมท่านผู้ชมครับ ได้โชคใหญ่แล้วเนาะป้าทิพย์เนาะเขาได้โชคใหญ่แล้วแล้วห้าใบถ้าถูกทั้งหมดนี่ทำให้หมดเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะไม่ใช่ธรรมดาถ้าถูกห้า
ทำศาลหลังใหม่ให้เลยนะครับฝากยังไงฝากช่องป้าทิพย์ด้วยนะครับป้าทิพย์
ค่ะ
Channel นะครับ FC บ่อสักคักอรรถนะครับ
ค่ะขอบคุณบ่าวศักดิ์มากค่ะ
ครับผมป้าทิพย์นะครับมาทีไรเจอตลอดนะครับผมป้าทิพย์ไม่ไปไหนนะครับ
ค่ะไม่เป็นไร
ครับผมครับนี่คือนะครับผมศาลหลักกิโลเฮียนหรือว่าศาลตาจันตาเซยายมีศาลตายายที่มีชื่อเสียงนะครับผมโด่งดังเรื่องให้โชคให้ลาภแม่นแล้วก็ขอการงานนะครับผมขอหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับผมท่านผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อกี้นะครับผมคุณแม่อ้อยบอกแล้วนะครับถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับบริเวณนี้จะจัดสรรให้หมดเลยนะครับทำให้หมดเลยนะครับ ถ้าถูกทั้ง5ใบเมื่อกี้ตัวเลขที่ผมไล่ไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าไม่ทันยังไงเดี๋ยวจะแคปขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับตรงนี้จะทำให้ใหม่หมดเลยนะครับก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคนะครับผมท่านผู้ชมครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่16 กันยายนนะครับ2566นะครับผมขอทุกท่านมีโชคมีลาภนะครับที่ศาลหลักกิโลเฮียนหรือว่าศาลตายายครับตาจันตาเซและก็ยายมีครับบ่าวศักดิ์ครับอรรถขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ